เฮ้ยมาแล้ว
บอกแล้วไม่ผลักปวดเหี้ยเลยมันกดเลขหนึ่งแล้วมึงผลักเลยอะ
เฮ้ยใช่เหรอมาดิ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 
ใครผลักเนี่ยเนี่ย
ไอ้กูผลักไอ้ที่นี่ก่อนเลยอะ
ผลักเลยผลัก
เฮ้ยเฮ้ยอย่าอยู่ไอ้กูมีไหนโอม มามามาตรงนี้มา
ไกลไกลพวกไกลมึงเนี่ย
ไอ้ เนี่ยมึงโดนกู
รอโอเคนะ
นี่ไงผลักไปรอบนึง เฮ้ยอุ้ย เราต้องไปผลักคนอื่นดิวะ
รอผลักเดียวนี่
ผลัก เฮ้ย เฮ้ยกูจะผลักขวามือนี่ลูกหุ่นยนต์เนี่ย ผลักไปที <laughs> เรียบร้อยโดนผลักแล้ว อุ้ย เฮ้ย เฮ้ยมัน โอ้โหโห เฮ้ยเฮ้ยทำไมเร็วขึ้นอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเร็วขึ้น เฮ้ยเฮ้ยเร็วขึ้น โอ้ไปไหน หลังกูอะ
กูอยู่หลัง กูจะไปผลักคนข้างๆ
<laughs> นี่ไงผลักกูผลักแล้วเฮ้ยมันไม่ตาย
มันยืนทานเลยมันยืนทาน
ผลัก ผลัก เฮ้ยเศร้าเฮ้ยกูผลักแล้วหลังก็ได้ มาดิอุ้ยอุ้ยกูล้มเอง ไปรอดแล้วเว้ย เฮ้ยโอมาผลักเร็วผลักเร็ว
เออ
ผลักเร็วผลักเร็วผลักผลัก เฮ้ยเฮ้ยตายเฮ้ยผลักดิ เฮ้ย นี่ผลักนี่นี่ผลักนี่ ผลักผลักนี่ เฮ้ยเฮ้ย อีกคนนึงอีกคนนึง ผลักผลักนี่ออกผลักนี่ออก เฮ้ยโอ้ผลักโอ้เราจะตายมัน เฮ้ยผลักดิผลักดิเนี่ยเนี่ย มันไม่ล้มอ่ะ อ้าวนี่เขารอดเหรอ เฮ้ยวงกลมอ่ะ อุ้ย เชี่ย
ใครตาย
ใครตายวะเฮ้ยมือสั่น
โน
โอมมึงได้ตัวอะไรเอ้ยมึงได้รูปอะไรอ่ะ
วงกลม
เฮ้ยกูได้วงกลมว่ะไอ้รอดว่ะ เฮ้ยมันบังมาด้วยโอมนี่บังไอ้ที่นี่บังไอ้นี่ บังน่าจะบังได้ เฮ้ยบังได้บังได้ <laughs> บังเฮ้ยบังกันอะ เฮ้ยบัง ตายตาย002มึงตายโดนบัง
โคเหี้ยอะไร
เอ้า ไม่ตายวะ โอ้ยเหลียบเหรอ มาตายมาตายมาตาย เฮ้ยโอมไปไหนลงกลุ่มลงกลุ่ม นี่นี่นี่โอมมานี่โอมมานี่ไปไหน
ขึ้นเตียงกูขึ้นเตียงดีกว่า
เฮ้ยเนี่ยค่ายเนี่ยค่ายเนี่ย นี่มาค่ายนี่มาค่ายนี่เราต้องฆ่าผู้เล่นดิวะตามมาลงมาเพื่อน ลงมา นี่นี่นี่เราฆ่าที่นี่นี่นี่ด้านล่างเตียงนี่นี่ไอ้ชิ้นนี่ไอ้ชิ้นนี่ไอ้ชิ้นนี่ ไอ้ชิ้นนี่ไอ้ชิ้นนี่
มีคนยังไล่มึง คนไล่มีคนไล่กูมีคนไล่กู
เฮ้ยทำไมวะมัน ขึ้นเตียงไหมอ่ะ หนีไหมอ่ะเฮ้ยใครอ่ะมึงใครเนี่ยมึงใครเนี่ย เฮ้ยมันเหล็กตั้งอันนี้ได้วะ โอมโอมเราไปเก็บเฮ้ยมาโอมตามมาซ้ายมือซ้ายมือไอ้เหี้ยที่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 
ไล่กัน
โดนกูโดนกู มาดิ เฮ้ยมันตายแล้วเพื่อนมันจะตายแล้ว มันจะตายแล้วเฮ้ยอย่าตีกู ไล่มันไล่มันกูดัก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 นี่ไงเฮ้ย มันหลบมันหลบ เฮ้ยใครตามกูโอ้ยโอ้ยครึ่งหลอดกูครึ่งหลอด เอาเหี้ยนั่นก่อนเอาเหี้ยนั่นก่อนเฮ้ยสวยสวยสวย เอาเหี้ยเอาเหี้ย
ไปแล้วไปแล้วไป
มาดิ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  รอเหี้ยนี่ก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครตีกูวะ
แอบอะไรเหี้ยกูแอบแล้วกูไม่อยากตาย
ตีไงครึ่งหลอดเฮ้ยตีไม่โดน นี่ไงหลอดส้มไปดิ หลอดส้มไปดิ ลอยหลอดแดงหลอดแดง ตัดคนกูต้องตัดคน ตัดคนตัดคนตัดคนผมตัดคนเพื่อน
ตัดคน
เอ้ยกูสวยสวย ขวาขวามือขวามือขวามือ ไอตัวล่างเพื่อนไอตัวล่างไอตัวล่าง
ตั้งเหรอ
ไอตัวล่างตัวล่างโลโลโล ตัดคนตัดคน ตัดคนตัดคน ตัดคนแล้ว เฮ้ยมันถือไม้มันถือไม้ เฮ้ยมันตีมา เฮ้ยมันจูจู
ตาย
โอ้ไม่ตายนะเว้ย นี่ไงหวด หวดครึ่งหลอดครึ่งหลอด อุ้ยหลอดแดงตายตาย
ตายเยอะนะไอ้ยกูว่ามันว่ะมีมันว่ะไม่หวดไม้หวด
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันตีกันได้อยู่มันตีกันได้อยู่กูจะตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูจะตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาแล้วชักเยอร์เฮ้ยสวยโอมอยู่ฝั่งกู
มันดึงไงวะ
รอด่วนไม่รู้มันให้ทำอะไรอะ แต่ไม่รู้กูหวดไปสองคนอะ
ให้ทำไง
กูก็ไม่รู้กันกูในครั้งแรกเหมือนกัน เฮ้ย กดคลิกเพื่อนกดคลิกกดคลิก
เหรอ
กดคลิกเออเนี่ยคลิกเฮ้ยอย่า อย่าอย่าอย่า อย่า เฮ้ยอย่าอย่าอย่า
กูเพิ่งรู้
โอ้โอ้กดโอ้ โอ้ โอ้โอ้ยไปแล้ว กดโอมยิกโอมยิกโอมยิกยิก ยิก โอ้โหเมาส์กูจะพังแล้ว จะได้ซื้อเมาส์ใหม่แล้ว โอมโอมโอมกูจะตก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเสมอมั้ง โอ้ไม่ตกเลยอะ โอ้รอดคู่อะ
ใช่
โอ้ยเชี่ยเมาส์กูจะพังปะเนี่ย
เรามีอีกรอบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตัวฟัง
เฮ้ยเฮ้ยเดินดิ เอาให้รอดว่ะ เอาไว้กระจกว่ะเพื่อน
กูไม่ไปกูไม่ไป
เฮ้ยเฮ้ยมันเอาเรียบร้อย เฮ้ย what
แล้วมึงดูนะ
เอ้า ออกมาเร็ว เฮ้ยมันนำไปแล้วขวาขวา ขวา
พี่อยากเป็นสไปเดอร์แมนคงได้ควงแขนเป็นแฟนคนโต
ขวาขวาซ้ายเพื่อน ขวา ขวา เอาไปไหน
ขวาขวาขวาแล้วนะ
เออแล้วก็ซ้ายเอ้ยไอ้นี่บังว่ะเอ้าเฮ้ย เชี่ยเกือบตาย
ผลัก มัน
เฮ้ย เฮ้ยขวารอด ออกมาเร็วทำอะไรอ่ะ ไอ้30 วิเชี่ยเพื่อน ไปซ้ายแล้วเพื่อนเฮ้ยซ้ายรอด
ไอ้เหี้ยกูแตก
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอากูแตกเออ
ต้อง respawn ไว้ไม่ได้ไอ้เหี้ยเติมไปสัตว์เลย
โอ้กูตายอ่ะ
อ๋อ respawn ได้คนมันต้องเติมไอ้เหี้ย
เฮ้ยที่นั่นรอดเหรอวะ
ตายเชื่อกูไหมตาย
10 วิอ่ะ